ถ้าขาดถ้าลาป่วย
สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า จ้าหลังจากที่ว่าพาแมรี่ไปตลาดนัด
เห็นมิดตลาดนัด
ตลาดนัด โอ้จะตกไกลเลยจะตลาดนัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่
ตลาดนัด ป้าไปตลาดนัดมากเลยดาดด้านล่างนี่แกจ้ะ
<laughs> ก็เลยว่าจะมานั่ง ทำขนมจีนกินกันอีกนะจ๊ะอันนี้ทำกินกันในครอบครัวนะจ๊ะทำเป็นวันเกิดน้องต้นกล้าแล้วก็น้องนิ้งมาร่วมกันในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะจ๊ะนี่ ก็เลยเดี๋ยวน้องนิ้งจะทำไปเลี้ยง เพื่อนๆก็โรงงานดานจ้ะก็เลย จะมาทำเมนูขนมจีนกินกันอีกจ้ะวันนี้
สงสัยอร่อยละจ้ะ
ใส่ยังอร่อยติดใจวันนั้นเลยนะจ๊ะนี่ จ้ะเดี๋ยวก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมอะไรกันอยู่นะจ๊ะ
แต่ขนมจีนมันกินได้ทุกวันได้เลยเนาะ
พี่โยก็นั่ง รอไปก็ให้กำลังใจอยู่เนี่ยจ้ะแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเลยจ้ะเพราะพวกไก่พวกอะไรก็หั่นเสร็จเรียบร้อยเลยนะจ๊ะก็รอแต่น้องแนนตำพวกกระชายพวกอะไรให้เข้าเครื่องกันแล้วก็มา
ไปไอ้ละเว้ยไปซักยา
ดูวิธีการทำการปรุงนั่นเลยจ้ะแล้วก็ วันนี้พี่โย ได้นั่งกินแบบเต็มที่นะจ๊ะ
ตัดยางมาให้
จ้ะนี่น้องแนนจะเคี่ยวกะทิไว้เรียบร้อยเลยด้วยจ้ะนี่ จะเตรียมเริ่มทำน้ำยาขนมจีนก็สูตรเหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะแต่ว่า โยก็อยากถ่าย FC ดู <laughs> วิธีการทำในแต่ละครั้งแต่ละครั้งจะเหมือนกันไหมด้วยจ้ะนี่ วันนี้จะมี2น้ำยาด้วยจ้ะเป็นน้ำยา ไก่แล้วก็น้ำยาปลาทูนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็เคี่ยวพริกแกงกับกะทิด้วยจ้ะ
กันละมั่งไป
สีสันจัดจ้านน่ากินด้วยจ้ะ
วางเลย กำลังอยู่เลยค่ะไอ้หนึ่งตัวหนึ่งเอาตัวออกไปซะ แก้มกระมังจะใส่กินจะได้นั่นเลยจะได้แก้ม เอาโต๊ะไปไว้เลยได้ลูก
อ่าเดี๋ยวเอาไหนมาใส่
โต๊ะไว้ในบ้านได้ลูกคน
นี่พอเคี่ยวพริกแกงกับกะทิเรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อไก่ด้วยจ้ะ
เด่นเลย
นี่เป็นเนื้อไก่ที่ว่าเนื้อไก่บดด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่
มันเป็นเลย
แกมายืนดูสูตรการทำ
ะ
จะได้ทำแหน่ทำ
ของ แม่นี่นะเอา
ครึ่งนะลูกไม่ต้องเอาหมดไปให้แน่จ้าให้แน่จ้า
ภาษาว่าจะดูสูตรเลยว่ายัง
แบ่งยังทางตับไข่ทางค้าอะไรลูกแบ่งให้แน่จ้า
เดินหนีเฉยเลยน้องเกม น้องแนนแบ่งใบสำหรับน้ำยา ปลาทูได้เลยจ้ะวันนี้มีน้ำยาปลาทูได้เดี๋ยวจะ ให้ FC ได้ดูนะจ๊ะวิธีการ ทำน้ำยาปลาทูอันนี้ใส่กระชายตำด้วยจ้ะ
มีกระชาย
อันนั้นแบ่งใบน้ำยาปลาทูได้
พริกบดค่อยใส่ตอนไหน
เอาอะ แล้วมาเพิ่ม
จ้ะ
ก็ใส่เครื่องไปให้ครบเลยใบมะกรูด ตะไคร้หัวข่าใส่ไปเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คน
โอเค
ให้เข้ากันด้วยจ้ะ
ล้างเองมาเจ็บมันต้องล้างซ้ำล้าง
ล้างเลย
ล้างเลยล้างถึงว่ามันยังคาแบบ
ปรุงเครื่องไปเลยเด้อจ้า ใส่
แม่ก็จะปรุงเครื่องไปด้วยด้วยจ้ะ เนี่ยใส่รสดีนะจ๊ะ
พอมาละ นี่อะไร
ผงนัวจ้า
ผงนัว
ไปไหว คนเลย เอาลูกเอาคุณไปใส่ให้ใส่อย่างนี้
เหมือนเดิมจ้ะแล้วก็
เกลือจ้า
ใส่เลย
เกลือนะจ๊ะ
เพิ่มไปเรื่อยใส่ไปเรื่อย
จ้าแล้วก็ใส่น้ำเพิ่มเลยจ้าน้ำไปกระหางกะทิจ้ะ
ใส่หางกะทิด้วยจ้ะนี่ขั้นตอนต่อไป
อันนี้เป็นกะทิสดจ้ะ
กะทิสดวันนี้ขันเอง
วันนี้เป็นกะทิสดขั่นเองเลยนะจ๊ะนี่ นี่เป็นหางนะจ๊ะที่ว่าคั่นแล้วมันเหลือ อันนั้นไปนะจ๊ะ
จ้ะ
อะไรเนี่ย
เขาก็เอาออกมาเลย
โอ้มันจะเป็นน้องมันมาจากร้านอันนี้
จ้ะเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วมาใส่ ตับใส่อะไรเนาะจ้ะ
น้ำยาก็เดือดพล่านเลยเด้อจ้ะนี่
เอาไปให้
เอาเครื่องในไก่ใส่เลยจ้า
ก็เป็นน้ำยาเครื่องในไก่
ใส่เร็ว
เหมือนเดิมนะจ๊ะ
เร็วลุก
กะทิสดด้วยจ้ะหางกะทิขึ้นนาเลยจ้ะ
จ้ะปีกไก่จ้ะ
วันนี้เปลี่ยนเป็นปีกไก่เลยจ้ะวันนั้นใส่ตีนวันนี้ใส่ปีกนะจ๊ะปลายปีกมันนะจ๊ะ
อันนี้พร้อมเลยไหมลูก
ยัง
หรือทีหลัง
เอามาก็ได้มา
เอาใส่เดี๋ยวจะให้เดือดสักพักนึง
นี่ก็เป็นก้อนเลือดจ้ะ
ก็ใส่เลือดเหมือนเดิมจ้า
ได้เลย
ผงอะไร
เอาไปเอา
<laughs>
ยังไงแบบนี้
เอาจ้าเดี๋ยวปิดฝาไปให้เดือดก่อนเนาะจ้า จ้า
เดี๋ยวนี่ก็ใส่ลูกโดดไปพร้อมเลยนะจ๊ะนี่
ใส่ลูกโดดเลย
ใส่กะทิสดก็ดีนะจ๊ะนี่กะทิขึ้นนาดีนะจ๊ะ
เน็ต
ขึ้นนาน้ำยาได้จ้ะไม่ได้ขึ้นนาพี่โยเด้อ <laughs> แต่ว่านาพี่โยกับกะทิขึ้นเหมือนกันเลยจ้ะนี่
จ้าปิดฝาไป
จะเดี๋ยวปิดฝาให้เดือดอีกทีนึงนะจ๊ะ โอ้อันนี้น้ำยาก็เดือดผ่านเลยนะจ๊ะนี่เรียบร้อยอันนี้ใส่ต้นหอมโรยนาได้ด้วยจ้ะนี่ เดี๋ยวหม้อต่อไปก็จะเป็นน้ำยาปลาทูด้วยจ้ะ
หอมออกไปกันดิ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า
จะมากินขนมจีนกับพี่โยด้วยจ้าวันนี้ จ้าต่อไปเป็นน้ำยาปลาทูด้วยจ้ะนี่ น้ำยากะทิปลาทูจ้ะ อันนี้ น้องแนท เห็นลูกสาวคนโตของน้องแนนอยากกินน้ำยาปลาทูด้วยจ้ะก็เลยน้องแนนก็เลยทำให้แยกต่างหากแล้วจ้ะนี่
เป็นจะลูกมาเยอะอะไรเลย
วันนี้ น้องแนทลูกสาวคนโตของน้องแนนมาเล่นได้ด้วยจ้ะ น้องแนนก็เลยจะทำน้ำยาปลาทูกะทิไปกินด้วยจ้ะโอ้ วิธีทำก็เหมือนเดิมนั่นแหละจ้ะนี่แต่ว่าเอาปลาทูแกะแล้วก็เอาก้างเอาอะไรออกแล้วก็ไปตำกับพริกแกงนะจ๊ะแล้วก็มา เคี่ยวกับกะทิเหมือนเดิมนะจ๊ะนี่ คือก็ทำเหมือนกันเลยจ้ะแล้วก็ใส่หางกะทิไปเลยจ้า ยาปลาทูกะทิก็น่าอร่อยด้วยจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวปรุงเครื่องเลย
เดี๋ยวก็แม่ก็จะปรุงเครื่องไปพร้อมนะจ๊ะ
แม่รักเกลือเกลือไม่ได้เกลือหมดหัว
อันนี้ก็ผงนัวจ้า
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวค่อยใส่เกลือ
ใส่เกลืออีกทีนึงนะจ๊ะ จ้ะแม่ก็ใส่เกลือเลยจ้า
จ้ะเสร็จเราก็รอเดือด
อันนี้น้ำยากะทิปลาทูก็เสร็จเรียบร้อยเลยจ้ะนี่ทำไม่เยอะนะจ๊ะเพราะว่า มีน้อง แนทนะจ๊ะอยากกินอยู่คนเดียวนะจ๊ะ
จ้า เสร็จแล้วจ้าใครอยู่ไกลๆก็มากินเลยนะจ้า
มาเด้อจ้านี่ใครอยู่ไกลๆก็มากินขนมจีนกับพี่โยอีกหนึ่งอาทิตย์วันนี้เด้อจ้ะนี่มาจ้านี่
ใส่เลยใส่ผัก
มาจ้ะวันนี้พี่โยจะขอ ชิมเลยได้อจ้ะ
<laughs>
ว่าไหนก็ได้กินอยู่ด้วยจ้ะนะ
ต้องเน้นๆจักหน่อยด้วยจ้ะนี่
วันนี้ทำกินเองด้วยจ้ะนี่ เอาผักใส่ได้ไหม
อ้า วจุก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 ทุกอย่างจะไม่ลูกพัก
จ้าโอ้ทำไมแม่ใส่ให้เยอะเทนโน่นะทำไมจะกินเหลือ
ทำไมจะกินเหลือเจ๋งว่ะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
เดี๋ยวจะมาขอเพิ่มก็แล้วกันนะว่าแม่จะได้นี่เด้อจ้า
จ้ามากินขนมจีนกับพี่โยด้วยจ้านี่
ไม่พอก็เอาอีก
มาจ้ะมากินขนมจีนกับ
ใช่
ท่านมากกัน
พี่โยจ้ะอันนี้เมลี่เก่า
อร่อยจะได้นั่นเด้อ
ยังหลายเลยจ้ะนี่นะโอ้ชามเดียวอิ่มเลยด้วยจ้ะนี่นะ
เดี๋ยวมากแล้วมันกินไม่หมด
น้ำลายแตกรอเลยจ้ะ
มีโต๊ะหนัง
เอาโต๊ะนั่งให้ยายเผือกได้แบบโต๊ะไหนตรงไหน
เออไม่ไปตรงนี้นี่ตรงนี้นี่นี่ นี่นั่งตรงนี้
น้องแก้มเอ้ย
ทำไมเอาน้ำปลา
ใส่พัก
ตรงนี้
มาเนี่ย
ไอ้สองอย่างเลยไหม
จะเอาเลย
บัวเจคนอยากไหมน่ะนี่น่ะ
จีนหัวฉันแบบเจ็บ
สามหัว
จานได้อยู่นะ
นั่นดิ เอาชามไหม
คน ก็โตะกว่านี้ก็ได้นะใครไม่ได้กินก็ลุกนี้ก่อนให้
ไม่เอากับใครเอาเลย โอ้ย
แก้ม
คนนั่ง
ทำนี่ก็
บอกให้ลูก
กินนั่น
กินเลย
ให้
ไป
ก่อน
ทำนี่
มาอิ่มเอาอีกเด้อมาอิ่ม
ลูกก่อน
ทำนี่โตไปหมดอ่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่รู้ป่ะมอยเละเลยนี่
ไปนะเพื่อหาเอาเก้าอี้ไปหานั่งกินบอลลม
อะไร
หวงกันไหน
ๆมาเด้อจ้ะ
นี่แหละ
นั่งกิน
ตรงนี้ละ
ไหนสิตักกูจะหาตักให้แม่มที่ไปตักให้นู่นอันนี้
น้ำยายังร้อนเลยจ้ะก็เลย
จริงลูกให้เป็นมานั่ง
ขอเป่าก่อน
น้ำยายังร้อนอยู่
เปลี่ยนเก้าอี้ก็
เย็นยังลองกินดิ
ในโต๊ะ
นี่มานั่ง
กินได้หรือยัง
เดี๋ยวอันนี้เป็นนั่งกับโต๊ะพอดีเลยเอานี่
อืม
จ้า
ได้ไหมนี่
จ้าจ้า
เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ก่อนเดี๋ยวมาให้คืน
จ้า
โอเคอันนี้มันต่ำ
นั่งเลยนั่งเลย
เลย
นั่งโต๊ะพอดีเลย
หนูเอากี่หัวคะ หัวเดียวนะโอ้
อร่อยด้วยจ้ะ
โอ้หัวปลาทูก็เอาสนุกได้
นั่งเดินเข้าไปเอาไอ้น้ำปลาให้ประมาณ
นะจ๊ะกินขนมจีนกับพี่โยด้วยจ้ะ
วิ่งนั่งก็สอนมาได้ด้วยลูก ฝามันจะอยู่ไหนเหรอลูก
อร่อยจ้ะ
อ่ะ ลูกสาวมึงมันหน่อยจะไปตักนะ
วันนี้ก็ร้อนร้อนนะจ๊ะนี่นะมันเผ็ดเลย
เรื่อง
ว่าพรุ่งนี้วันเอาอันนี้ไหม
ให้ดม
โอ้
ให้ดมทำ น้ำตรงน้ำยาจริงๆนี่เจ้าก็ได้ไปหาไอ้ฟ้าที่ไอ้นั่น
มาจ้ะใครจะมากินก็
ปลามัน
แต่จะใช้ค่อย
มาได้จ้ะนี่ ยังหลายเลยจ้ะนี่
ฟ้านู่นเดี๋ยวลูกไปดูไปลูกไปในครัวน่ะ
อยู่ไหน ไม่เห็น
ในครัว น้ำปลา
เอาที่ยืมพี่มาดมาเอาบ้านนี่ล่ะ
ก็เอาไปใบหนูดิติงนั่งมันไม่รู้จ้าบอกว่า อันนี้เค็มนะนี่น้ำปลา
ไปไหนล่ะมาเออไหนเด็กน้อย ที่เขาร้อย ไหนเด็กน้อยล่ะ
นะ
ไปโรงเรียน โง่
ใส่ถ้วยไม่ได้
ฮะ
นู่นเสร็จ
อันนี้ก็ทำกินกันเองเนื่องในวันเกิดของน้องต้นกล้าแล้วก็ น้องหนิงด้วยจ้ะนี่
วางจับตัวน้ำใส่กระดาษ
แม่ขอน้ำแล้วอ่ะ
อ่ะขอให้นางได้
เออล้างเลย
ชามมาจาก
มันหมากมันล้างมันกินเอง
ขอ
มันล้างกินเอง
เดี๋ยวเอาเอง
น้ำมาเนี่ย
คอมันโดนลงไป
แต่คือ ยิบมาเข้าหัว ตักเราเองเลย น้ำปลาเนี่ยนะมันเค็มแล้วไป เดี๋ยวน้ำปลาเทจะไปชิม
ใส่ใจดีจัง
เอากลับอีกไหมล่ะ
อะไรที่รับไป
มันจะมาตักเจ้ามาแต่หนา
เดี๋ยวเดียวขนมจีน
จักหัวลูก
สามแต่กูเอาแต่กะหล่ำอย่างเดียว
ขนมใครเนี่ยวีเบอร์
สามเหมือนกัน
ตั้งน้ำให้น้อง
แม่หยุดแม่ โดนัทเอาแก้วให้นัทจักน้ำให้
ลูกโดดด้วยจ้ะนี่ พี่โยกินกับลูกโดดกับจ้ะขนมจีน
เดี๋ยวดู
จักจานจักนั่นลูก
มือแม่วาง
สาม
มันจะคนได้ไหมล่ะลูกมันจะเอา
แป๊บนึง
มาม่า
จานนั่นคนลูกเนี่ย
ครับ
หัวมันคนไม่ได้ แล้วใส่กลับไม่ได้ ถ้ามันจานกันนี่
ตัวงอกนะ
เอาไม่ตัวงก
เอางอกเนี่ยเอาแบบแซ่บ
ถ้ากระลำจะ
แต่ ทุกแรงนี่เปลือกเอ้ยบางอย่างฝน
น้องจางก็ยังไม่ตกทีเลย
ลืมช้อน
แม่
2 วันแต่บ้านเองแรง น้องจางมันตกครับ
ตกจะปังช่างน้องละกอที่หนึ่ง
พี่โดเอาช้อนให้เด้อ
แล้วมานี่นี่เด้
มาเนี่ย อันเด็ก
ตั้งนานไม่ตกเลยโอ้2 วันเลยเหรอ
อืม
แม่ยังแรงในบ้านเขา
แล้วเขาจะใส่จุ้งไปให้ในเงียบจะทีเกิดไม่ใจนั่นกันไม่เคยกล้าไปกินกันหรอก อยู่เค็มดูเค็ม
อืมยายดีลำเอียงอ่ะ
ที่เอาไปเรา
ลา ลา
ดูให้หลานชายเนาะ
ไม่ได้เลยเว้ยหลานชายคุณปูนอย่าใส่มากนะเค็มนะ
เป็นคนมันได้ อืมที่ให้ลูกอะ
หายใจนั่นเนาะ ไหนมาเอาไอ้นั่นไม่เอามา ปีกไม่ได้จังนั้นมา
พอลิ้ว
ไม่ใช่จะให้เน้น มึงโคหรือลูกของมากเลย
จับฉันแล้วก็ไป
อร่อยจัง
ไม่เห็นคนหาคนจะอยู่
มาเด้อจ้ะนี่
ใช้อีนอนอะไรอ่ะ
เลย หาคนหาไม่เห็น
นั่งตาประตูใจเหมือนมันยก มันต้องยกเลย
ของผมกับปูเนี่ยดูนะคะปลาดูดูนะ
อย่างนี้
ยกไปเลยก็ได้
กิน
กินแล้วก็ไปนอนได้
ฉันที่มันชอบเลยคือ
อยากดูก็ได้
ก็ดูละ
มองไม่เห็น
แล้วกินไปก่อนเดี๋ยวไปดู กินให้หมด เผื่อมัน เดี๋ยวจะ
อันนี้มันหมุนแล้วนะ
เขียนไอ้นั่น วิ่ง
ไม่ซื้อที่สังเกต ไม่เห็นหอ
ว่านี่ยังปิดกระทะปิดอะไรอยู่นะ
กันเสือกแบบพี่แนทนะ อะไร
วันนี้นะไฟฟ้าโมบ้านอยู่ข้างนอกก็หากันเอ้ยหา
ฟิล์ม ฮะ ฟิล์มกันเสือก
ฟิล์มกันเสือกคนดีฟิล์มกันเสือก
นี่ ฟ้ามัน
ปิดไหมล่ะ เป็นมองหา
แย่ นู่นน่ะโดนัทลูก
หามอง
อร่อยจ้ะ
เอาอะไร
โยกกินแบบพูดไม่จ้าเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวรีขอพักอีกหนึ่ง
อันไหนลูก
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะก็พามาดู
อะไร เอามาเอาจารย์ ยา
สูตรการทำขนมจีนของน้ำยาขนมจีนของน้องแนนเหมือนเดิมนะจ๊ะแล้วก็
พอแก้วน้ำเลิศ เด็ก แม่ แก้วเอาแก้วน้ำไปเถอะ
ตรงนี้ก็นั่งกินเฉพาะกันภายในครอบครัวเลยจ้ะว่าญาติพี่น้องคนใดผ่านไปผ่านมาก็เรียกมากินเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ตักมา เอาไปเติม
เพียงแต่ว่าไม่ได้ทำแจกหรือว่าทำเลี้ยงอะไรมากมายนะจ๊ะว่า
ใครมาเจอก็ได้กินนะจ๊ะ
ใครมาผ่านไปผ่านมาก็เรียกกินเลยนะจ๊ะนี่ไม่ เรียกหวงอะไรนะจ๊ะก็ทำไว้หลายจ้ะก็น้ำยาม
เวลาหาแก้วมาไหวก็กระติกอีกสัก
45 นั่นแหละจ้ะแล้วก็
ไปเอาไปลูกไปไปเห็นใส่ถุงอยู่ไปลูกไปเอามาไป
เดี๋ยวน้องนิ้งก็จะเอาไป ฝาก เพื่อนๆก็
ไปมาสิลูก
โรงงานได้นะจ๊ะ
ดูนะแต่เอามาไป
พี่โยก็ขอขอบคุณ
เย้
FC ทุกๆคนนะจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็มีกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก FC ทุกคนนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า